และ
ติดขัดอีกแล้วติดปัญหาตลอดครับเบื่อ
แต่เดลี่ต้องมีสตินะ
เอากล้องพี่ก่อนนะลูก โอเค ไปเบิกเน็ตก่อน
ไปเบิกเน็ตนะ
ได้หรือยังอ่ะยังไม่ได้
ยังไม่ได้ถ่ายรูปไปก่อน insert ไปก่อน
อากาจ๋าหนึ่งสองอีกรูปนะขอบคุณ
ตังค์หมดเหรอ
มันชอบค้าง
ค่ะ
อ๋อมันชอบค้างนะไปพร้อมครับ
ไป บอกแล้วอย่าเขียนเขียนไม่ได้
ครับผม
ถ้าไม่เขียนนะ
เออถ้าไม่เขียน
ไม่ได้ เอาตรงไหนตรงไหน อ่ะ
เสร็จหรือยังพร้อมยังไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป ไปแล้วใช่ไหมได้แล้วใช่ไหมอ่ะครับครับกับเรื่องนี้ถึงขั้นแบบไปไหว้ไปอะไรพญานาคมาเลยทีเดียว
อ๋อใช่ครับผมก็สำหรับเรื่องลออจันทร์เรื่องนี้นะครับผมทางทีมผู้จัดแล้วก็ทีมงานหลายๆคนนะครับผมทีมนักแสดงหลายๆคนก็มีโอกาสได้
ครับยังไงบ้างเอ่ย ครับ
ไปไหว้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ คำชะโนด
คำชะโนดอ๋อ
ใช่เขาเรียกว่าคำชะโนดครับผมก็ด้วยความที่แบบเรื่องลออจันทร์ของเรานะครับผมมีความเกี่ยวโยงกับเรื่องของพญานาคด้วยครับผมเราก็เลยไปหาที่สถานที่ที่เป็นเหมือนกับต้นตำรับจริงๆเลยครับผมเพื่อไปไหว้ขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมไปแล้วความรู้สึกมันเป็นไงครับที่เราได้ไปไหว้ท่านที่เขาเรียกองค์เนาะองค์จริงๆเลยที่จริง
โอ้ศักดิ์สิทธิ์ครับผมคือ ผมได้ยินประวัติมาว่าแบบทั้งเกาะเขาจะเป็นแบบเหมือนเป็นกิ่งไม้หรือต้นไม้หรืออะไรที่ลอยอยู่กลางน้ำด้วยครับผมแล้วเป็นโพรงอุ๊ยแล้วเป็นโพรงลงไปข้างล่างด้วยผมเลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะมีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
มากๆครับผมแล้วด้วยความที่แบบคนหลายๆคนในที่นั้นเขาแบบให้ความศรัทธาให้ความเชื่อกันด้วยมันเลยทำให้
อืม
เหมือนกับเราถูกดูดอยู่ในสถานการณ์แบบ
โอ
อินอิน้อินอินณ moment นั้นมากๆเลยครับ
อืม
อย่างตัวกลับไปขออนุญาตนะไปขอพรท่าน ว่าอะไรให้
ส่วนใหญ่เป็นผู้จัดพี่ผู้จัดขอครับผมเราไปไหว้ไหว้ด้วยไหว้ด้วยเฉยๆครับ
เรื่อง อ๋อ อืมครับมีขออะไรนอกจากแบบว่าเรื่องงานเรื่องละครเรื่องนี้หรือมีอย่างอื่นไหมครับ
ไม่ได้ขอเลยครับผมใช่ครับผมว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ขออะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เรื่อง ไม่ได้ขอเลย อืมแต่ปกติ
ครับ
ส่วนตัวเราเชื่อเรื่องพวกนี้บ้าง
เรื่องมูเรื่องสายมู
ส่วนตัวผมศาสนาพุทธไงครับผมก็เลยเชื่อว่าศาสนาพุทธเขาไม่ได้สอนมาให้ขอ
อืม
เสียส่วนใหญ่ครับผมคือเหมือนกับว่าทุกๆทุกๆสิ่งที่แบบเวลาเราไปไหว้พระหรือว่า
อืม
ไปขอพรอะไรอย่างเงี้ยครับผมคือตอนที่เราไปไหว้พระพยายาม ขอให้ท่านเป็นพยานให้มากกว่าสำหรับตัวผมนะครับเพราะผมรู้สึกว่าการที่เราไปขอท่านอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดตัวเราไม่ลงมือทำหรือว่าไม่เริ่มทำอะไรสักทีอย่างเงี้ยสุดท้ายสิ่งที่ขอไปมันก็ไม่เกิด
อืม อืม
อยู่ดีครับผม
อย่างพอพี่บีไปขอแล้วถ้ามันสำเร็จเรตติ้งมันสูงเราต้องกลับไปถวายหรือตามที่บอก
ก็ไม่ทราบว่าพี่บีเขาได้บนอะไรหรือเปล่านะครับ
<laughs> แต่ขออะไรเออ ใช่ไหมพี่ครับเออ
นั่นแหละครับ
เพราะส่วนใหญ่ขออนุญาตเขาจะแบบว่ารำแก้บน
รำแก้บนหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเออ
อาแต่ว่าวันนั้นที่ไปไหว้ก็มีทีมนักแสดงรำอยู่เหมือนกันนะครับ
รำอ๋อ
ใช่ครับก็มีน้องจีน่าน้องเดนิสแล้วก็น้องออม3 คนเนี่ยที่ไปรำถวายให้ครับ
อืม เออแต่พอละออนจันทร์มันจะเปิดเป็นภาคแรกแล้วก็ต้นปีด้วยเรายังไงบ้างครับกับเรื่องนี้กับ
ก็แอบกังวลนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่แบบเป็นเรื่องแรกด้วยเราก็เลยอยากจะทำให้ทุกอย่างมันออกมาดีครับผมเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเรื่องแรก
ต้องกวาดหรือต้อง ครับ
กระแสดีเรตติงดีอย่างเงี้ยทั้ง4เรื่องที่เหลือก็คิดว่าคนก็น่าจะตามไปดูเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะด้วยความทั้งหมดทั้ง5เรื่องก็เป็นซีรีส์ชุดเดียวกันก็เลยคิดว่าถ้าตอนแรกสนุกตอนต่อไปก็น่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
อ่ะ ล่าสุด
เห็นไปทำบุญมา
ไปทำบุญมาครับเออ
อืมครับผม
เรื่องในหรือว่ามี
ใช่ครับ
มี
กิจกรรมที่ plan ไว้อยู่แล้วใช่ครับที่บ้าน
อ๋อล่าสุดนี้ใช่ไหมครับผมก็เราไปที่บ้าน ราชาวดีครับผมใช่แล้วก็ไปทำบุญทำเขาเรียกเลี้ยงอาหารกลางวัน
อ่า น้องๆครับ
น้องๆพี่ๆเพื่อนๆครับผมเพราะว่าเราด้วยความที่แบบเราก็ห่างหายจากการทำเขาเรียกทำบุญแบบนี้มาค่อนข้างนานแล้วเราก็เลยอยากจะมีโอกาสได้กลับไปทำด้วยครับผม
ไอ้อันนี้เป็นเรื่องในโอกาสอะไรมีไหมครับแบบ
เนื่องในโอกาส วันเกิดเกิดอยากจะทำอย่างงี้ได้ไหมครับ
อ๋อได้
อ๋อได้
เออ
ครับผมนั่นแหละ
ก็มีพี่แฟนคลับไปด้วยแม่แม่
ใช่ครับผมก็มีเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเป็นสิ่งของไปดีกว่าครับผมเหมือนกับเราก็แบบให้พี่ๆแฟนคลับเขาแบบ
อ๋อ
บริจาคกันเข้ามาด้วยแล้วเราก็เอาไปถวายเอ๊ยไม่ใช่
ไป
ถวายสินำไปบริจาค
ไปให้ไปให้
เออ
นำไปบริจาคครับผม
เออ เอออันนี้เงินได้มาจากที่พี่กาบอกว่าถ้าได้จากแฟนคลับอันนี้มีส่วนด้วยอ๋อมาจาก
ใช่ครับผมเราก็จะหักจากกองกลางตรงนั้นเนี่ยแหละครับผมมาทำบุญ
กองกลางอ่า
ด้วยครับ
อ๋อ
เห็นว่ามีคุณพ่อก็ไปด้วยเปล่าคะ
คุณพ่อไปด้วย
ไปหมดเลยครับทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยครับผม
อืม
ใช่ครับ
เป็น moment แบบครอบครัวบุญเนาะครับเนาะ
ใช่ครับผมเราก็ไม่อย่างที่ผมบอกแหละครับผมก็ไม่ได้มี feel แบบไปทำบุญอะไรแบบนี้นานแล้วครับผมเราก็เลยไหนๆก็จะไปแล้วก็เลยเอาที่บ้านไปด้วยเลย
อืม อืม
เห็นว่าใกล้ๆกับคล้ายๆวันเกิดคุณพ่อใช่ไหมคะ
คุณพ่อด้วย
ใช่ครับคุณพ่อเพิ่งเกิดเมื่อวานครับ
อ๋อก็ทำร่วมไปเลยด้วยเลย
ใช่ครับผมก็ถือว่าโอกาสรวบยอดไปเลยแล้วกันแต่ว่าในวันเกิดคุณพ่อเมื่อวานก็มีแบบไปทำบุญแยกอีกทีนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มีอะไรพิเศษให้ท่านหรืออะไรยังไงไหมครับครับ moment
มีของขวัญให้ไหมอะไรอย่างงี้
ได้อยู่พร้อมหน้ากัน4คนถือว่าพิเศษไหมครับ
โอ
โอ้
พิเศษมาก
ไม่เพราะ
้
เออ
ว่าด้วยความที่ปกติเราแบบไม่ค่อยได้อยู่พร้อมหน้า4คนด้วยครับถ้าเจอพี่สาวก็จะเจอพี่สาวคนเดียวหรือถ้าเจอคุณแม่ก็อาจจะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่ไม่ได้เจอพร้อมกัน4คนครับผมแต่ว่าเมื่อวานมีโอกาสได้เจอหน้าพร้อมกัน4คนก็พิเศษเป็น
ครับ
moment ดีๆครับ
อืม โอเคไหมโอเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับลูกขอบคุณครับอ่ะ
ขอบคุณนะครับ ได้ครับขอบคุณครับ
โอเคเนาะ
insert ถ่ายรูป
ถ่ายรูปครับ
อ่ะ insert ดีกว่า
ได้ครับ
ไม่ใช่ insert
ถ่ายให้หนูด้วย
เออถ่ายแล้ว
เครื่องก้อยถ้าเขียนอะมันจะไม่ใช่มันจะ
เบิกเครื่องใหม่
ไม่ได้เปิดเครื่องใหม่มันเป็นอย่างนี้ก็รู้แล้วทีหลังว่า ถ้าก็จะไม่เขียนพาดหัว
หล่อมาก
ได้ครับ
ได้ได้ก็ถ่ายไปก่อนเดี๋ยวมาแน่นอนตรงนี้ขอบคุณครับ
มันรอ iPhone 15
เรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะอ่ะถ่ายจ้าถ่ายจ้า
เรียบร้อยอ่ะพี่ครับ ถ่ายแล้ว ขอบคุณครับมินิวิดีโอเลยพี่ครับ เราจานเรตติ้ง
วิดีโอค่ะ
ปัง
โอเคจ้า
เปี้ยงปัง ปังปุริเย่
โอเคครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยนะ
อ่าได
วันนี้พี่กัฟหล่อมากครับวันนี้พี่กัฟหล่อมาก
้ ครับหล่อมาก
ได้ครับขอบคุณครับ
อ่า
จ้ะ จ้ะ มานี่กล้องนี้หน่อยด้านนี้หน่อยพี่ครับกล้องนี้หน่อยครับกล้องนี้นะครับ
จ๋า โอเค
ได้แล้ว ได้แล้วเอาไปพี่หวานเสร็จแล้วใช่ไหม
ขอบคุณครับ
ลบให้ลบให้ มึงขอสายตาให้กล้องกูหน่อยสิ ขอสายตาให้กล้องหน่อยดิ ครับขอสายตากล้องหน่อยอุ้ยน่ารัก เบียร์